คือเราจะมาเปรียบเทียบกันแหละให้เห็นเห็นกันไปเลยว่า Saddle ผู้ชายกับ Saddle ผู้หญิงเนี่ยมันเป็นยังไงใครชนะกันมุมไหน ใบนี้เนี่ยราคา ในขณะที่รุ่นนี้ กรุณามีกระเป๋าใบอื่นอีกใบด้วยนะครับ เพราะว่าใบนี้ใส่หาอะไรไม่ได้เลย โย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lufyyykoon อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงกระเป๋ารุ่น signature ของแบรนด์ Dior นะ ชื่อรุ่นว่า Saddlebag หรือว่ากระเป๋าอานม้า แต่ว่าเราจะเปรียบเทียบกัน อันนี้คือ Saddle ของผู้หญิงนะครับ ที่เคยรีวิวแล้วใน EP EP ไหนวะ ของ Dior อ่ะไปดูกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Saddle ของผู้หญิง อันนี้คือ Saddle ของผู้ชาย ก็คือเราจะมาเปรียบเทียบกันแหละให้เห็นเห็นกันไปเลยว่า Saddle ผู้ชายกับ Saddle ผู้หญิงเนี่ยมันเป็นยังไงใครชนะกันมุมไหนนะครับอ่ามาดูใบแรกก่อนใบแรกคือของผู้หญิงฮะก็คือเป็นทรงอานม้านะครับแล้วก็เป็นลาย oblique สีเขียวนะมี แม่เหล็กปิดแบบนี้แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัว D อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะด้านหลังก็คือจะเป็นที่เสียบอ่ะเออนะก็มีความเป็นอานม้าแล้วก็มีที่ถือหูถือนะครับแล้วก็สายเนี่ยเราซื้อมาเพิ่มผมซื้อมาเพิ่มมันก็จะเป็นเอามาเกี่ยวกันแบบนี้ ก็จะเป็น ซี ดี แบบนี้นะกับ ซี ดี อีกด้านเหมือนกัน อย่างเงี้ยนะครับนี่คือของผู้หญิงของผู้ชายของผู้ชายอันเนี้ยเป็น saddle ที่เป็นชื่อรุ่นว่าอะไรวะ soft สักอย่างอ่ะอืมเป็นของผู้ชายนะก็เป็นหนัง calfskin เป็น grain นะครับแล้วก็จะมีที่ถือแบบเนี้ยนะหรือว่าไว้คล้องก็ได้แล้วก็จะมีสายยาวอีกอันนึง ก็ปรับได้อันนี้ก็ไว้แบบสายยาวก็จะไว้ cross ได้เลยแล้วก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นเป็นอย่างเงี้ยครับเห็นปะ ไม่รู้อันม้าเนี่ยเปิด ได้นะแล้วก็มีสองเส้นอันนี้เหมือนกันข้างในก็จะมีซิป อืมโอเคมาพูดถึงสองใบนี้เรื่องแรกผมคิดว่าเรื่องราคาเรื่องราคาทุกคนคงอยากรู้ใบนี้เนี่ยราคา ปัจจุบันนะหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาเมืองไทยนะในขณะที่รุ่นนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทแพงมากยังไม่รวมสายอันนี้ด้วยนะคือถ้าซื้อเซตเนี้ยทั้งรุ่นนี้ที่เป็น Saddle Size Medium แล้วก็สายอะผมว่าน่าจะแบบเหยียบ สองแสนอะของใหม่ในช็อปไทยนะฉะนั้นเรื่องราคา Saddle ผู้ชายชนะนะครับเพราะว่าถูกกว่าได้ใบใหญ่กว่า เป็นหนังด้วยนะคะที่อันเนี้ยใบเล็กกว่าแพงกว่า แล้วก็ไม่ใช่หนังเป็นผ้าเออฉะนั้นเรื่องราคาความคุ้มค่าเนี่ยก็คือของผู้ชายชนะแน่นอน เรื่องความจุความจุก็เห็นชัดเจนไม่ต้องพูดถึง รุ่นนี้ก็ชนะ รุ่นนี้คือใส่ของได้เยอะมากใส่ iPad ได้
ใส่กระเป๋าตังค์มือถือใส่ทุกอย่างอะทุกอย่าง everything จริงกับแบบใส่แล็ปท็อปใส่เสื้อผ้าก็ได้นะ มันมันใหญ่มากๆอะ
ฉะนั้นเรื่องความ everyday เนี่ยผมก็ให้ใบผู้ชาย win ผู้ชาย win สองนะโอเคเรื่องการดูแลรุ่นนี้ชนะ เพราะว่ามันไม่ใช่หนัง มันก็เอาจริงมันก็โดนน้ำโดนฝนได้นิดหน่อยนะคะที่รุ่นนี้เป็นหนังไงมันก็จะโดนน้ำไม่ได้เลยอย่างเราไปล้างมือในห้องน้ำอย่างเงี้ยเวลาเช็ดทิชชู่ต้องเช็ดให้แบบมือแห้งจริงไม่งั้นนี่คือแบบน้องเป็นรอยแน่นอน เรื่องความเด่นความ statement ก็แน่นอนก็ต้องรุ่นนี้รุ่นนี้มันเป็น original ถูกป่ะของ Saddle แน่นอน ใบนี้ก็จะไม่ statement เท่าไหร่นะครับเหมาะเหมาะกับใคร ผมว่าใบนี้มันมีความเป็นแบบเหมาะกับผู้ชายทุกแนวเพราะมันเป็นกระเป๋าผู้ชายใช่ป่ะโดยเฉพาะแนวแบบโอปป้าคือมันเป็นกระเป๋าใบใหญ่มันก็จะยุบยุบเหี่ยวๆหน่อยอันนี้มันใส่ฟองน้ำดันทรงอ่ะแต่ถ้าเราถอดออกอ่ะมันก็จะเหี่ยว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 แล้วก็พอมันเหี่ยวปุ๊บอะมันสวยนะอันนี้มันก็จะแบบงอๆหน่อยแต่ถ้าใครที่ชอบกระเป๋าที่มันมีทรงเป๊ะอันนี้มันก็จะไม่เข้าเกณฑ์ฉะนั้นมันจะมีความแบบโอปป้าผู้อ่อนโยน feel แฟนแบบผู้ชายใส่เสื้อสีแบบพาสเทลตัวใหญ่ๆแนวเกาหลีอะแล้วใช้ใบเนี้ยจะแบบว่าได้มากแต่ถามว่าถ้าเป็นผู้ชายที่ไม่ใช่แนวโอปป้าแต่งตัวแบบผู้ชายใส่เสื้อพอดีแบบ preppy หน่อยใบนี้ได้ไหมใบนี้ก็ได้คือใบนี้มันเป็นกระเป๋าผู้ชายฉะนั้นเนี่ยผู้ชายแต่งตัวยังไงก็ก็ได้หมดเลยแต่ว่าความเป็นโอปป้าเกาหลีมันจะขับออกมามากมากๆใบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นใบนี้ล่ะถ้าเป็นใบนี้ใบนี้อ่ามันเป็นผู้ชายแบบแนวขัดแย้งอ่ะคือมันเป็นกระเป๋าผู้หญิงใช่ป่ะฉะนั้นถ้าผู้ชายใช้มันมีความแบบขัดแย้งมันต้องมีความแต่งตัวจัดๆอะจัดๆแบบจัดๆเลยอ่ะอย่างเช่นผมว่า feel คาวบอยยีนขาม้าหรือว่า slim fit ใช่ป่ะใส่บูทใส่เสื้อกล้ามหรือว่าใส่เสื้อที่เป็นแบบเสื้อฮาวาย contrast contrast อะไปเลยอ่ะก็จะได้แต่งตัวให้มันมีความแมนแมนจัดๆอ่ะแล้วใช้กระเป๋าผู้หญิงอ่ะมันก็จะ contrast หรือไม่ก็ต้องแบบอารมณ์เหมือนน้องแบบน้องเจมี่เจมอ่ะคือ Dior มันเป็นแบรนด์แนวลูกคุณแต่ว่าถ้าผู้ชายใช้มันจะลูกคุณไม่ได้ไงฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าเหมาะกับใครผมว่าใบนี้มีความเหมาะกับโอป้าอ่อนโยน feel แบบ feel แฟนอันนี้คือมีความเป็นแบบโอป้าใส่เกลี้ยกล่อมเออแต่งตัวจัดๆละเปรี้ยวๆจัดๆเลยคิดว่าน่าจะประมาณนี้ฉะนั้นถ้าสรุปนะสรุปผมว่า ใบเนี้ยชนะเรื่องราคาเรื่องความคุ้มค่าเรื่อง everyday ได้ แต่ถ้าความความดูแลรักษาง่ายก็คือใบนี้ ความ statement ก็คือใบนี้ แล้วถ้าใครแต่งตัวจัดๆอ่ะใช้ใบนี้มันจะได้มาก แต่ว่าใบนี้แม่งไม่สามารถเป็น everyday ได้แน่นอน เพราะมันใส่อะไรไม่ได้เลย มือถือ iPhone ยังใส่ไม่ได้อ่ะเพราะมันเอียงมันใส่แบบน้อยมาก คือถ้าจะมีใบนี้ก็คือต้องใช้ใบนี้เป็นแค่แบบใส่เล็กน้อยเครื่องประดับ แล้วก็ต้องมีถุงผ้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวใส่ของหลัก หรือถ้าคุณผู้หญิงใช้ใบนี้ก็คือก็ใช้ใบนี้แล้วก็เอาของทุกอย่างอ่ะใส่ถุงผ้าแล้วก็ให้คุณแฟนถืออะไรเงี้ยเอออันนี้เพื่อนฝากบอกมา ก็ประมาณนี้นะ ส่วนตัวผมผมว่าเอาจริงควรมีทั้งคู่ เพราะว่ามันแบบมันคนละ feel มันคนละ feel เลยจริงๆ แต่ว่าใบนี้มันใช้ได้บ่อยกว่าถามผมนะ ใบนี้มันเป็นแบบเป็น statement ได้เหมือนกันนะเป็น signature ของ Dior ก็เดี๋ยวไปลองแต่งตัวเบื้องต้นให้ดูแล้วกันว่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันจ้า เนี่ยอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นแบบว่าโอป้าอ่อนโยน feel แฟนเห็นปะอันนี้ผมแต่งตัวแบบใส่กางเกง กางเกงขาใหญ่ cargo pants ใช่ไหมครับ แล้วก็เสื้อแบบเหมือนเป็นผ้าวูผ้าถักนิดนึงอะแต่ว่ามันก็ตัวใหญ่ๆนะมีความเป็นแบบสีเบจคุมโทนเกาหลีอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้กับใบนี้ ใบนี้มันจะอย่างที่บอกว่ามันเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นๆอะมันสวยนะ มันก็แบบไม่ได้ตะโกนมาก แล้วก็แบบเกาหลีอะเดินเดินอะไรอย่างเงี้ย feel แฟนโอป้าอ่อนโยน เป็นแบบนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวลองไปดูแบบว่าโอป้า feel แฟนอ่อนโยนอีกสักลุคหนึ่ง อ่าโอเค อันนี้ก็เป็นโอป้า feel แฟนอีกลุคหนึ่งนะครับ ก็จะมีความเป็นเสื้อแบบเสื้อเกาหลี อันนี้สีเขียว สีเมลอนตัวแบบใหญ่ๆหน่อยฮะ เนี่ย แล้วผมก็ใส่กับกางเกง sweatpants ใช่ไหมครับ มันก็จะ feel แบบ feel สบายๆ รองเท้ารองเท้าไม่ได้เอามาลอง แต่คิดว่าอย่างเงี้ยใส่แบบ sneaker New Balance หรือว่าพวก high top อะครับรองเท้าหุ้มข้ออะก็จะได้ feel แฟนที่เป็นแบบ high top แบรนด์ Dior ก็จะยิ่งยิ่งเข้าคือเราไม่จำเป็นต้องเด่นทุกชิ้นไง เราใช้รองเท้าที่มันมีโลโก้เยอะๆอะเด่นได้ เพราะว่ากระเป๋ามันเป็นกระเป๋าแบบสีดำใช่ไหมเนี่ย feel โอป้าปะ feel บ้า feel แฟนสไตล์เออดูแบบอบอุ่น ใส่ของเยอะๆ ไม่ได้แบบแต่งตัวจัดๆ คุมโทนสีเรียบๆ อะไรอย่างเงี้ยได้ อ่ะอันนี้เป็น saddle ผู้หญิงนะครับ อันนี้คือโอป้า feel แบบ feel ดุดันอ่ะเออคือแต่งตัวมันต้องแต่งตัวแบบ contrast คือมีความแบบ masculine แมนแมนในตัวใช่ป่ะ อย่างเช่นแบบเนี่ยผมใส่เสื้อเป็นเสื้อแขนกุดของ Rip Curl ใช่ป่ะ แล้วก็ใส่กางเกงยีนขาดขาดเซอร์เซอร์ อย่างเงี้ยครับของแซงอลองฮะใส่หมวก Dior หมวกแก๊ปแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างเงี้ยมันควรจะเป็นสีเขียวสีเดียวกันนะ แล้วก็มีความแบบผู้หญิง feminine แบบเนี้ย ตุ้งติ้งตุ้งติ้งอย่างเงี้ยนิดนึงใช่ป่ะมีมีรอยสักมีโชว์กล้ามนิดนึงอย่างเงี้ยมันมีความแบบผู้ชายอ่ะใช้กับกระเป๋าผู้หญิงจัดๆเงี้ยมันก็จะมีความแบบ contrast กันแล้วมันก็จะออกมาโอเคโอเคป่ะวะ <laughs> โอเคนะ มันก็จะมีความแบบอย่างเงี้ย เห็นไหมเออมีความแบบฟาดฟาดหน่อยอะโอป้าแบบสายฟาดฟาดอะก็เดี๋ยวไปดูโอป้าสายฟาดอีกอันนึงนะครับ อ่ะไปกันต่อ อันนี้มาโอป้าสายดุดันอีกลุคนึงนะครับ อย่างเงี้ยใส่เสื้อเชิ้ตฮาวายใช่ป่ะ มันก็จะมีความแบบแมนๆหน่อยอ่ะ แล้วก็ต้องแต่งตัวแบบใส่กระยีนขาดๆซังลองเงี้ย มีความแบบผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็มีความแบบเออ มีความผู้ชาย masculine นิดนึง ถ้าใคร cross แล้วมันติดอ่ะก็ shoulder แบบเนี้ย เนี่ยมันมีความแบบมีความขัดแย้งเห็นป่ะแต่งตัวแบบแมนๆนิดนึง แต่ว่าต้องแมนกับ fashion นะ ไม่ใช่แมนแบบพอดีตัว ถ้าพอดีตัวไป saddle ผู้ชายเลย เพราะถ้าเป็นแบบว่าแต่งตัวที่มันแบบฉีกๆหน่อยอ่ะใบเนี้ยได้แล้วมันจะไปได้ดีด้วย แต่ว่ากรุณามีกระเป๋าใบอื่นอีกใบด้วยนะครับเพราะว่าใบเนี้ยใส่หาอะไรไม่ได้เลยเออ ใส่อะไรไม่ได้เลยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูอีกสักลุคนึงแล้วกันว่าโอป้าสายสายฟาดอ่ะดุดันอ่ะจะเป็นยังไง อีกสักลุคหนึ่งนะครับสำหรับโอป้าสายเกรี้ยวกราดสายฟาดอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแต่งตัว fashion จัดเข้าไปอีกหนึ่งขั้นผมใส่เสื้อกล้ามข้างในใช่ไหมแล้วก็เสื้อแบบเสื้อเชิ้ต Dior สีขาวเงี้ย แต่ว่าตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ใส่กางเกงยีนแบบยีนขาม้า ขาม้าสีดำของ Celine คือใช้กับใบเนี้ยแต่ถ้าใส่รองเท้าบูทบูทแบบสีดำส้นสูงๆเลยนะปลายแหลมๆอ่ะโอ้โห เปรี้ยวเกรี้ยวกราดจริงๆได้ได้เลยอย่างเงี้ยได้ปะ มันก็จะมีความแบบมีความโอป้าแนวแนวอ่ะเออ fashion จัดก็ลองเลือกดูนะคะว่าจะเป็น saddle ผู้ชายหรือว่า saddle ผู้หญิงเนี่ยสองใบเนี้ยมันคนละแนวเลยก็ต้องเลือกเอาว่าเราอะแต่งตัวแบบไหนถามผมอะผมชอบทั้งคู่ผมชอบใบนี้เพราะว่ามันใช้ได้จริงใช้ได้ทุกวันใบนี้มันคือแบบแต่งตัวสนุกแล้วก็เปรี้ยวมากแต่ว่าใส่อะไรไม่ได้เลย <laughs> ใส่ของได้น้อยมากมากๆนะครับก็ลองดูแล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปกับช่อง LufyyyKoon นะครับกดกระดิ่งด้วยนะแล้วเดี๋ยวไปดูว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ก็ช่องเราครบหนึ่งปีแล้วครบหนึ่งปีผมก็อยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับตัวเองบ้างเผื่อจะมีคนอยากดูที่มาของวันนี้เนาะเป็น คิว แอนด์ เอ มีคนถามมาแหละ
อาชีพที่คุณ LufyyyKoon ทำครับ
เอ่อก็ทำงานด้าน
สเปคพี่เป็นแบบไหนครับ รักนะครับ จีบได้ไหม
เอ่อก็สเปคก็
แรงบันดาลใจในการทำช่อง YouTube ครับ
อยากดังครับ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้อยากดังก็คือ